Bubbles, bubble tales, bubble tales, bubble tales. Let's join Bubble Tales, Bubble Tales, Bubble Tales. La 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 la. Let's join Bubble Tales, Bubble Tales, Bubble Tales. Bubble Tales.
โอ้โห ไวโอเลตดูสิ ผักที่หนูปลูกกับแนนนี่ ขึ้นงามเชียวแม่ว่าเราเอาไปทำกับข้าว วันเกิดบับเบิ้ลพรุ่งนี้ดีไหม ดีเลยค่ะแม่ หนูอยากกินพิซซ่ากับเค้กแครอทค่ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาช่วยกันเก็บผักดีกว่าลูก ฟักทองก่อนนะ แล้วก็กะหล่ำปลี แล้วก็ดอกกะหล่ำงั้นหนูเก็บแครอทกับบีทรูทนะคะ เดี๋ยวเราเอาใส่ตะกร้านี้ แล้วค่อยไปใส่กระเป๋าของแม่นะ โอ้โห เต็มตะกร้าเลยเห็นไหมไวโอเลตเดี๋ยวเรารีบเอาไปให้เขาทำกับข้าวกันดีกว่านะ ไปค่ะแม่ หนูตื่นเต้นจังเลย โอ้ ขนมปังได้ที่แล้วล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว อบอีกสักแป๊บหนึ่งรอให้เย็นแล้วค่อยเอาออกไปเนาะ โอ้โห นี่ทำอะไรกันเนี่ย น่ากินจังเลย อ๋อ เด็กๆก็อยากจะกินพิซซ่ากับเค้กแครอท พวกเรากำลังช่วยกันอยู่จ้ะ ถ้าอย่างนั้นเร็วๆหน่อยนะ เด็กๆท่าทางจะหิวกันแล้ว รอแป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้พ่อก็ไปช่วยป้าจัดสถานที่ก่อนละกันจ้ะ แนนนี่ เดี๋ยวเสร็จแล้วเธอช่วยยกออกไปด้วยนะจ๊ะ โอ้ ขนมปังก็สุกได้ที่แล้วนะ เดี๋ยวเธอยกไปด้วย โอ้โห หอมจัง น่าทานมากเลยค่ะ อาหารมาแล้วค่ะ โอ้ไวเลตดูสิ มีเค้กแครอทกับพิซซ่าที่หนูอยากกินด้วย โอ้ยอยากกินจริงๆเลย โอ้อาหารอร่อยมากเลยแม่ จ๊ะอย่าเพิ่งอิ่มก่อนละเดี๋ยวเรายังมีเค้กวันเกิดของบับเบิ้ลอีกนะ นี่ไงจ๊ะเค้กของบับเบิ้ลมันเป็นเค้กที่พิเศษมากเลยนะ จริงเหรอมันพิเศษยังไงล่ะ อุ้ยหนูตื่นเต้นจังเลยค่ะมันพิเศษยังไงคะหนูอยากเห็นมากเลย เอาก่อนที่เราจะเป่าเค้กแนนนี่ก็เล่นเพลง Happy Birthday หน่อยนะ ได้เลยค่ะ
Happy birthday นะบับเบิ้ล
Happy Birthday นะบับเบิ ลเอ้ นี่ไงเค้กมันพิเศษแบบนี้เดี๋ยวจะทำให้ดูนะ โอ้ยตื่นเต้นจังเลยตื่นเต้นจังเลย ถ้าเผื่อว่าเราดึงข้างบนออกมาตรงที่เป็นหงนี่เห็นไหม แล้วเอามาเป่ามันจะเป็นฟองสบู่เหมือนชื่อบับเบิ้ลยังไงล่ะ โอ้โหบับเบิ้ลดูเร็วๆมันคือบับเบิ้ลทีเดียวนะ ได้หนูตื่นเต้นจริงๆเลย
ถ้าชอบ Bubble Tale อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย